สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น map 99 คืนในป่านั่นเองนะครับผมและก็มาพร้อมกับน้องๆนะครับผม 3-4 คน และวันนี้เรามี challenge นะครับผมก็คือการใช้ขวานเริ่มต้นนะครับผมตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 99 นะครับผมเราจะไม่ใช้เลื่อยไฟฟ้าไม่ใช้ขวานแดง แล้วก็ไม่ใช้ขวานดีขวานเหลืองด้วย ถ้าเล่นกับน้องๆนะครับผมเนี่ย1 2 3 4 5 คนบอกเลยว่าแค่แป๊บเดียวก็ถึงวันที่ 99 จะไม่แป๊บแน่นอนนะ เพราะว่ามันจะช้ากับขวานเรานี่แหละ ขวานเริ่มต้นมันไม่รู้กี่วิปะเดี๋ยวลองนับดู โอ้ดูน้องๆเขากองไม้เต็มเลยอะเต็มเลยแล้วกัน จะให้ดีสุดโหดสุดก็คือไปช่วยเด็กเลย คลิปนี้นะครับผมก็คือใช้ขวานเริ่มต้น ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่100 แล้วก็คลิปต่อไปนะ เราจะใช้ถุงเริ่มต้นครับผม จนถึงวันที่ 99 ใช่ก็ความท้าทายไงครับผม จริงจริงจริงเอาขวานเริ่มต้นขวานเริ่มต้นไม่เอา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 ขวานแดงครับไม่เอา โยนทิ้งโยนทิ้งไม่เอาไม่เอา ทำ challenge อยู่ <laughs> เปิด map หน่อยเปิด map หน่อย เปิด map หน่อยครับเปิด map หน่อยครับเปิด map หน่อยได้ไหมเปิด map หรือยังครับเปิดว่าจัดการหมาป่าเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ ยังเข้าไปไม่ได้ อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมใช้ขวานเริ่มต้นอย่างเดียว จัดเลย เราจะไม่เอาขวานดีครับผมขวานแดงก็ไม่เอาเลื่อยไฟฟ้าก็ไม่เอาเอาแต่ขวานเริ่มต้นอย่างเดียว ไปผ้าพันแผลคนได้อะไรบ้างตอนนี้ได้เครื่องมืออะไรบ้างอะไรก็ได้อะของแบบป้องกันตัวอาวุธโจมตีเอาให้มันสุดๆไปเลยยกเว้นขวานขอแค่เรื่องเดียวขวานอ่ะต้องเป็นขวานเริ่มต้นไม่เอาขวานอื่นอะไรเลยให้มันรู้ไปเลยเปิดแมปแล้วเราไปช่วยเด็กให้เร็วที่สุดเลยนะ คาเคนเด็กคาเคนโอ้รอบนี้เราเปิดมาเจอ ไบโอมภูเขาไฟก็มีคติประจำใจว่าห้ามเอาขวานมันก็ผิดกับหัวข้อคลิปไปเลยต่อไปเราจะยิ่งเล่นยากกว่านี้ EP ต่อไปจะเล่นยากกว่านี้เพราะว่าถุงเริ่มต้น <laughs> โอ้78เดินดิเดินดิเดินให้ดูหน่อยดิ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ เพิ่งวันที่11เอง <laughs> ไอ้ขวานเริ่มต้นนี่มันต้องลำบากเหลือเกิน2 3 5 6 7 8 9 10 1 2 3อ๋อ13รอบไปรีบไปช่วยเด็กคนสุดท้ายเรียบร้อยเลเวล6เฮ้ยช่วยเด็กเลย นี่เรียบร้อยมาแล้ว อ้าวมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อ้าวเอาด้วยเอาด้วย ดูดิ เขาจะได้อะไร โอ้เลโลเอาดิ เอ้าเดี๋ยว วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมไหนบอกว่า weekend อ่ะ นั่นแหละก็งงมันบอกว่า weekend ศุกร์เสาร์มันมีแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นน่าจะเป็นไปได้นะ ต่อที่ขึ้นมา แดงน้ำโอ้ยเจอขวานแดงแต่ไม่เอาจัดไป เจอขวานแดงมาแต่ไม่เอาเรามาทำ challenge ครับผมขวานแดงเนี่ยเราไม่เอาเราเก่งเก่งสุดยอดที่สุดในโลกน้องฟื้นยังโอ้ มาเดี๋ยวไปหาดูดิอ๋อ เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาพี่โกโคตรของเยอะแต่ช่วยตัวเองไม่ได้ <laughs> ไปกลับบ้านกัน วิ่งดิ <laughs> กลับบ้านกันกลับบ้านกัน เนี่ยเต็มแล้วแคมไฟมาที่เหลือแล้วก็ทำอาหารอย่างสุขใจแล้วก็เอาอันพี่ทำเตียงให้มันถึงวันที่99เร็วโชว์พาวโชว์พาวพลังแห่งการสามัคคี แม้จะใช้ขวดเริ่มต้น แต่ก็ ทำ <laughs> แคมป์ ไปเวล6แล้วช่วยเด็กมายังเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เกิดใหม่ได้ตลอดนะแมมมอนอ่ะทำศัตรูให้แล้วนะเอาโอเคเรียบร้อยช่วยเด็กหมดแล้วตอนนี้ที่เหลือเราก็แค่เร่งเวลามันไปเร็วที่สุดโอ้ขอบคุณมากเลยยอด thank you ครับผมตอนนี้เรามีไฟฉายเยอะแล้วนะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ พี่จัดการแล้วไปหาเลยน่าจะมีอยู่แสดงว่าหมีทำอะไรน้องไม่ได้ก็น้องไปช่วยเด็กมันยังไม่เห็นเป็นไรเลย เอ้า <laughs> เออตลกดี อยู่แล้วอยู่แล้วแน่นอน <laughs> แล้วมันโดนลำแสงอะไรของมัน ไม่เห็นเป็นไรเลย ดูน้องๆบัก โอ้ยอย่างงี้ก็สบายดิ <laughs> น้องปาล์ม ไป ก็ทำอะไรน้องไม่ได้ใช่ไหม พี่ขึ้น โอ้ยฟ้าจะผ่าฟ้าจะผ่า <laughs> ดูเพลินเลยตอนนี้ดูเพลินเลย <laughs> โอ้โหเกิน ตัดไม้ต่อเลยกว่า พี่โดนอยู่แล้ว ลองให้ฟ้าผ่าดูไหมลองดูเดี๋ยวแล้วน้องตามหากุญแจได้หมดหรือยังแล้วเราลองไปล่ากบดู อุ้ยลูกตุ้มโอ้ได้เพชรคูณ2นึกว่าหมดไปแล้วนะยังไม่หมด อุ้ยพี่โดนหมี ได้มีไล่ไมลี่ไมลี่มีไล่ อืม โอ้ยเพชรคูณ2นึกว่าหมดไปแล้วนะ ลอง dungeon ดิไปดัน dungeon กันโอเคไปหาฟาร์มกุญแจเลยเราจะได้ไปลุย ดินแดนกบกันแล้วเราจะไปปราบกบกัน ปืนไรเฟิลเราไปทิ้งไหนวะ เป็นยังไงโอ้ขึ้นสีอย่างนี้ ไม่โดนใช่ไหม ปลาบอกกวางกวาง งั้นไปล่อกวางหน่อยไปล่อกวางหน่อย ก็ล่อมันอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็จะว่าเอ้ยจะว่าไปแล้วมันเข้ามาไม่ได้นี่หว่า โอ้พี่โดน จัดเลยจัดเลย เอามานี่มาเอามาเอานี่พี่มีตุ้มมาเอาไหมโอเคไม่เอาก็ไม่เป็นไร เฮ้ยขวานแดงไม่เอาไม่เอาของกากของกากโอเคได้มาโยกไปโยกไปเราไม่เอาแล้วไม่เอาของกากได้มาเดี๋ยวพี่เอามาให้นี่ของไก่อ่ะของเทพมันต้องอันนี้ นี่ ขวานเทพ ไปล่ากุญแจล่าบอสกบไหม ได้แหละ <laughs> เทพเกิน เออขึ้นหลัง <laughs> โอ้โหสุดยอด ชิวเกินไปแล้วเนี่ยเราชิวเกินไปแล้ว โอ้โหมันทำอะไรเราไม่ได้เบิร์นมากเลยทุกคน <laughs> ดูดิมันคงจะโมโหว่ามันทำอะไรเราไม่ได้ มาเหลืออีก2ดอกมาเลย ลุยบอสกบก็ ปิดเกมเลย เดี๋ยวนี้ก็82แล้ว วันที่82แล้วเนี่ย อ่ะน้องเป็นตัวล่อเลย เอาล่อเลยล่อเลย อะไรเนาะเอาจัดการโอ้โหไม่เป็นไรเลยเกิน ตกอยู่ตรงนี้ ผมไม่รอดอ่ะ นี่เดี๋ยวพี่ขึ้นเลย ตัวเอง กลายเป็นกบตัวเล็ก อ้าวนี่กบหงายกบหงายท้อง <laughs> เออ รู้อ่ะ เรียบร้อย ไว้ได้เกิบเถอะ ไว้ได้รองเท้ากบ โกหนามป่ะเอาดิใครจะเอาก็ มีใครได้รองเท้ากบไหม นี่ทุกคนไหมครับผม วันที่91แล้วเนาะ นี่ครับผมขวานเริ่มต้นโอ้โหสุดยอดมาก คือไม่จำเป็นต้องมีขวานดีก็อยู่รอดได้นะครับผม แล้วที่แมปตายอยู่ตรงนี้ ขวาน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 ได้น้องปาล์มได้ขวานอะไร เป็นขวานเริ่มต้นเออนี่ไงเออสุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆขวานเริ่มต้นก็แบบ อยู่รอดเฉยเลย แต่น้องอยู่ไหนอ่ะ มารวมพลกันหน่อยไหมล่ะมารวมพลกันหน่อยแล้วก็โชว์ขวานอ่ะก่อนปิดคลิปอ่ะ เออดีเหมือนกันดีเหมือนกันโชว์ขวานโชว์ขวานโชว์ขวาน เออนี่แหละขวานเริ่มต้น <laughs> โอ้โหน้องปาล์มอยู่นั้นน้องปาล์มกว่าเนี้ย เลยมาอยู่เรียงกัน3คนนะ นี่ มา มานี่โอเคมา <laughs> แค่ขวานเริ่มต้นโอ้โหอยู่ได้ถึงนี้เลยจุดยอดมาก อยู่ได้ถึงวันที่99เฉยเลย ดูมันตบน้อง และก็ทำอะไรไม่ได้ดูดิ <laughs> เรียบร้อย ใช่ไหมคูณ2เลย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ในที่สุด เป็นเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย100พอดีเป๊ะเลยงามมากตัวเลขสวยงามมากเลยทุกคน โอ้โหสุดยอดมากเลยครับผมเนี่ย ทางผมกับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมในกลุ่ม Discord นะครับผมใช้ขวานเริ่มต้นเนาะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่99และก็วันที่100ครับผมโอ้โหดูนี่ครับผม ก็ ยากอยู่นะยากตรงที่ตัดไม้นานนี่แหละแต่ก็สนุกดีครับผม EP นี้ <laughs> ใช่แล้วก็มีน้องที่บั๊กด้วยแบบ คือแบบโดนโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ บั๊กหรือโปรวะ <laughs> โอ้สนุกมากเลยครับผม EP นี้ถ้าคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ดูครับผมว่าสนุกไหมหรือว่าไม่สนุกหรือว่าเป็นอะไรยังไงคลิป EP ต่อไปนะครับผมอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ challenge อะไรนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วก็กับน้องปาล์มแล้วก็น้องกรณ์สวัสดีครับ